ท่านผู้อำนวยการประทีปเยี่ยมสวัสดิ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกตุมนะครับ ต่อไปครับท่านผู้อำนวยการสมหมายเอาพ่อแล้วครับขอโทษครับขอโทษนะครับท่านผู้อำนวยการอรุณีน้ำวนนะฮะนี่ก็อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสำราญเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ อันดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านผอ.รัตนา วิยาพรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่หนองพระองค์ครับ อันดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.พัฒนาเสงเรียบ นะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอ่างทอง และนี่อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสำราญเหมือนกันครับ แล้วท่านผอ.พัฒนาเสงเรียบบอกคืนนี้มาเนี่ยถ้าไม่ได้ร้องเพลงจะไม่กลับบ้านครับ เพราะกลับมาบ้านเก่าวัดศรีสำราญครับท่านอยู่ที่นี่นานหลายปีครับเป็นรองผู้อำนวยการ อันดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.ประวัติมุสิกเจริญนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรมณีรัตน์นะ นี่ก็อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสำราญเหมือนกันครับ เอาต่อไปครับขอเรียนเชิญคณะครูสายชั้นป .2 นะป .2 ครับ ตัวแทนคณะครูสายชั้นป .2 ครับ ที่จะมอบของที่ระลึกทั้งสองท่านเลยนะ ผู้เกษียณราชการ ใครเอ่ย
มาทางซ้ายเลย
แล้วก็ตามด้วยสายชั้นป .3 นะครับเตรียมไว้เลยนะอาจารย์ครับรอไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการการศึกษาอีกนะครับแล้วก็จะตามด้วยเครือข่ายผู้ปกครองอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดง แล้วก็จะได้ร่วมกันร้องเพลงสนุกสนานในค่ำคืนวันนี้นะครับที่จะมอบความสุขให้กับท่านผู้อำนวยการสุเทพ วานิชสำราญแล้วก็คุณครูฉันทนาช้างขาวนะ เอามาเลยครับสายชั้นป .2 ครับ
ขึ้นบันได บันไดมัน
แล้วก็ตามด้วยป .3 มอบแล้วลงทางนี้ได้เลยครับมาทางทิศเหนือเลยครับ เดินลงทางทิศเหนือเลยครับขึ้นทางทิศใต้ป .4 ครับป .3 มาแล้วป .4 เตรียมตัวครับป .5 ป .6
ไม่น่า ตัดเด็ดดีว่าก็ จริงๆไม่คิดเลยไม่คิดว่าจะตัดเด็ด ตัดชาร์จไม่ทัน ไอ้ปออะไรปอสี่เหรอ
ต่อไปนะฮะก็จะเป็นคิวของคณะกรรมการการศึกษานะครับตาม โพยเลยนะฮะ ท่านสสคุณจุลินทร์ถนอมมีมอบไปแล้วนะฮะช่วงเช้าครับ คณะกรรมการการศึกษามอบไปแล้วนะฮะต่อไปครับเครือข่ายผู้ปกครองครับ ขอเรียนเชิญครับเครือข่ายผู้ปกครองต่อไปเลยนะฮะ ตัวแทนครับ ที่ป.5 ป.5 เพิ่งมาป.5 มาเยอะเลยนะนางรำไม่มีเลยป.5 ป.6 เตรียมครับ สุภาพสตรีเป็นนางรำเลยป.6 เหลือแต่สุภาพบุรุษครับ
ภาพของเรื่องอะไรอย่างนี้ จริงๆจังหวะเราเข้าพอดีเลย
ต่อไปนะฮะ
ประกาศ
นะซึ่งเป็นตัวแทนนะเครือข่ายท่านผู้ปกครองนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะที่มาร่วมในงานเกษียณราชการนะครับ ของโรงเรียนวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงชาติประชาอุทิศนะครับ ลำดับต่อไปครับ ของท่าน ผู้ใหญ่ออสนะครับคุณกิติศักดิ์ศรีสำราญ นะครับ คุณกิติศักดิ์ศรีสำราญครับลำดับต่อไปนะฮะท่านผู้ใหญ่ออสครับ นี่ก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนวัดศรีสำราญเหมือนกันครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะครับแล้วก็ท่านก็หมดสมัยไป2 สมัยแล้วนะครับนะ คุณครูรัตดานะให้พี่สาวครับ คุณครูรัตดาสุขม่วงครับ เชิญเลยครับที่ ตามพี่ชายมา คุณจิตติศรีสำราญครับน้องชายชื่อกิตติศักดิ์พี่ชายชื่อกิตติ นะฮะนี่ท่านก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะครับ ต่อรับช่วงจากน้องชายนะ อันดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณมงคลศิลายงนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาเช่นเดียวกันนะ เป็นสมัยที่สองครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ อันดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญครับคุณสุริยะมีเจริญครับนี่ก็อดีตคณะกรรมการสถานศึกษานะครับหมดวาระไปสองสมัยนะ ปีนี้รู้สึกไปอยู่ที่มัธยมอ้อมน้อยใช่ไหมครับท่านเป็นคณะกรรมการ อันดับต่อไปครับ ก็จะเป็นท่านสท.สิทธิโชคมีเจริญนะครับ นะสมาชิกสภาเทศบาลนครอ้อมน้อยแล้วก็ท่านเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญครับคณะครูเกษียณราชการไปแล้วนะฮะ ที่เรียกย่อๆว่าท่านสว ตัวแทนเครือข่ายเชิญนะครับลำดับต่อไปนะฮะตัวแทนครับขึ้นมาทั้งหมดเลยก็ได้ครับพี่ เชิญนะครับ ครูเกษียณอายุราชการของโรงเรียนศรีสำราญนี่นะเกษียณแล้วนี่ไปไหนไม่ได้นะต้องอยู่ในชมรมนะก็จะมีชมรมครูเกษียณครับ โดยการนำของท่านรองผู้อำนวยการ เสาวนีโต๊ะพิกุลนะไม่รู้พี่เขามาหรือเปล่านะได้ข่าวว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ขอเรียนเชิญนะครับ ขึ้นมาทั้งหมดเลยครับก็ได้ครับ ครูขวัญเรือนคุณครูรัตดาครูพระคินีคุณครูสุนีรัตน์คุณครูยุพิน คุณครูรัตนาคุณค คุณครู รุจิเรศจำชื่อไม่ได้ออกไปแล้วต้องขอโทษคุณครู พัชริยาแววศักดิ์ในปีที่แล้วเพิ่งเกษียณครับ ใหม่ๆ คุณครูพิยาหุ่นสดี หุ่นก็ดีตลอด ไม่เคยแก่เลยครับ คุณครูวรัญญารามนัสจำได้แล้วพี่มีใครอีกเลย คุณครูจารุวรรณอ๋อยังไม่เกษียณครับปีหน้าเกษียณครับ ปีหน้าเตรียมพร้อมปีหน้าเตรียมพร้อม ยังมีปัญหาเปล่าอาคารนี้ขึ้นอาคารวัดสนามใช้ไม่ได้นะไปจัดงานต้องจัดฝั่งโน้นนะ <laughs> เราก็จะตามด้วยนะฮะ พี่วิจิตรนครครับนะ คุณครูวิจิตรนครครับ นะท่านก็มีของที่ระลึก เชิญครับคุณพี่วิจิตรนครครับอาจารย์วิจิตรครับ อันดับต่อไปครับท่านรองผู้อำนวยการศิริรักษ์แสงเพชรครับ นะ นี่ ก็เป็นครูน้อยอยู่วัดศรีปรานะครับตอนนี้ท่านเป็นรองผู้อำนวยการ ศิริรักษ์แสงเพชรนะครับ อันดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับคุณสุรศักดิ์อยู่คงพันธ์นะ คุณสุรศักดิ์อยู่คงพันธ์ครับ อันดับต่อไปครับคุณครูเกศรนะศรีบัวทองครับ